สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับนุช channel นะคะ วันนี้แอดอยู่ที่เนิน 400 นะคะ ท่านผู้ชม แอดพาท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ มาที่เนิน 400 นะคะ ท่านผู้ชมวันนี้ จะมีการมอบปัจจัย ร่วมสร้าง ศาลาของปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชม เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะนะ
50,000
50,000นะคะ ผ่านทาง
ช่องขุมทรัพย์พญานาค
ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะคะ ท่านผู้ชม
ทีมงานนี่แหละ
นะคะเป็นทีมงานเดียวกันนะคะ จะมีรายชื่อก็ อยู่ในนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ ท่านผู้ชม
เก่าเป็นไม้
ครับเป็นไม้ครับ
วันนี้ก็จะมีพิธีมอบเงินนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปดูพิธีนะคะแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ตามแอดมาเลยค่ะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสวันทามิภันเต สาพังอปาราตังขมัตเมภันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหัง ทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ สาพังอปาราตังขมัตเมภันเต อุกาสัทวารตเยนกตังสาพังอปาราตังขมัตเมภันเต อุกาสกมามิภันเต อุกาสกมามิภันเต สาธุกาสกมามิภันเต วันทามิภันเต สาพังอปาราตังขมัตเมภันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหัง ทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ เว้ยเอาเนี่ยกี บานตั้งจัดโมเธอศาลาโอยเราก็กีสม พรปีละเอาโอยกีเมียนแต่ความสุขความเจริญเธอเองเกิดบ้านตามจัดปรารถนาคอนกีก็เมียน คุณ ดาวัน คำ ลำเผา ก็เมียน คุณไลปีเตอร์เซน นางสาว นาตาชาปีเตอร์เซน นางสาว เคมปารีปีเตอร์เซน คุณแม่ความเจริญของครอบครัวกี สมออยโอปกปักรักษา ระบมันเจียก็ไอปัดปีครูนปีปราณปีครอบครัวกีอยู่แต่ระบเจเจียมนงครอบครัวกี โอ้ยบานตามจัดปรารถนาครบประการกีกสมพรปีละโอสาธุ สาธุ บาทก็បងប្អូនដែលបានមករួមថ្ងៃនេះក៏មានតែความสุขความเจริญទាំងអស់ល្អគេក៏សុំพรពីល្អសុំជោគសុំលៀបពីល្អទាំងអស់
งวดที่ผ่านมาก็แกตะปาดมาตกใส่หัว
ตก
ภาษาเขมรกระทะไอ้เนาะหมอง
จันเจกระเจ็ดเคยปรับนะ
จานเจ ตกใส่หัวเนาะพี่ก็บอกว่า
มัวบอกแล้วว่า56นั่นนะบอกเขาเลยตรงนั้นน่ะ
จ้ะ บอกแม่5กับ6นะพี่เนาะ
บอก56วันนั้น
แต่พี่บอกว่าพี่ไม่ซื้อเนาะ
ไม่ซื้อ
จ้ะ เลิกเล่นนานแล้วเนาะพี่ว่าอย่างนี้เนาะ
ไม่เคยซื้อเลขนานเลย
ไม่ได้ซื้อนานแล้วแต่ได้ตัวเลขมาถูกบอกคนอื่นถูกนะพี่เนาะ
ถูกงวดที่ผ่านมา
จ้ะ 56เต็มๆเลยนะคะ งวดนี้ก็ได้มาอีกแล้วนะคะ875
3 ตัวเน้นๆ
ครับเดี๋ยวเรามาคุยกับท่านผู้ใหญ่นิดนึงครับ โอ้ยลืมให้ ไปเขียน FC ช่องคุมทรัพย์พญานาคด้วยข้างในให้ผู้ใหญ่เขียนหน่อย
มันก็เคยเชื่ออ้อยจะมา
ตะปู ซื้อธูปเชื่อมแล้วก็ซื้อใบตะเหล็กนะครับ ต่อมาก็มีทางท่าน อาจารย์พินนะครับ ท่านเห็นว่าเราขึ้นมา ทำศาลาให้พระองค์ดำท่าน ท่านก็เลยมาร่วมบริจาค 2,000 บาท
ครับ
แล้วก็มีทางช่อง บาวทีนะครับก็เห็นมาทำก็มาร่วมบริจาคอีก 5,000 บาท นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ทางช่องคุณทรัพย์พญานาคนะครับที่ได้ประสานเป็นสะพานบุญให้นะครับก็มี คุณ ดาวันนะครับ คำลำเผานะครับร่วมกับครอบครัวนะครับหลายท่านอยู่มาร่วมทำบุญอีก 50,000 บาทอันนี้ก็คือว่าเป็นบุญบารมีของ พระองค์ท่านนะครับที่ได้มาอยู่ในจุดตรงนี้นะครับก็ได้สร้างบุญบารมีนะครับทำให้ ทุกท่านที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนั้นได้มาร่วมกันสร้างตรงนี้เพื่อให้ลูกหลานได้เคารพสักการะต่อไปครับผม
ครับก็ถือว่าน่าจะเสร็จเนาะ
ครับผม
เบื้องต้นก็คือเสร็จพอ
ยังข้างบนยังไงก็เสร็จแล้ว
เสร็จแต่ว่าด้านล่างอาจจะ
เสร็จ ด้านล่างก็จะขอ ท่านผู้ใจบุญใจกุศลนะครับมาร่วมช่วยกันอีกนะครับจนเสร็จทั้งหมดนะครับทั้งระเบียงอะไรด้วยนะครับรอบข้างจะทำทั้งหมด
อ๋อระเบียงนี้ด้วยอ๋อ
ครับผม
แต่ด้านบนนี้เสร็จแน่นอน
เสร็จครับ
แต่ทำลำบากไหมครับใหญ่ก็คือมัน
ยากมากครับเนื่องจาก
ในเหล็ก
อยู่ที่สูงแล้วก็เป็นเหล็กนะครับต้องเชื่อมต้องอะไร
เห็นว่าตรงนี้เขามาขอโชคขอลาภไม่ได้เกือบทุกคนเลย
ครับได้ตลอดนะครับหลายท่านที่เข้ามาเนี่ยจะประสบผลสำเร็จนะครับไม่ว่าโชคลาภไม่ว่าด้าน
ได้ตลอด
ขอ
การงานจ้ะ
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับการงานนะครับก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ
แต่เนื่องจากการเดินทางมาลำบาก
ลำบากนะครับ
ก็เป็น
โดยเฉพาะทางขึ้นนะครับทางขึ้น ตรงเนินฤาษีนะครับท่านจะลำบากมากตรงนั้นเนื่องจากเป็นทางขึ้นที่มีความชันแล้วก็โค้งนะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้น ส่วนตรงนี้นี่ถ้าท่านใดมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลอยากจะขึ้นมากราบไหว้พระองค์ดำนะครับก็ ตรงนั้นก็อยากจะทำเป็นคอนกรีตขึ้นนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของท่านผู้ใจบุญที่จะขึ้นมากราบไหว้ตรงนี้นะครับผม
ครับ ท่านผู้ใหญ่ลองเล่าประวัตินิดหนึ่งเนาะองค์ดำที่มาที่ไปแต่ก่อนมาจากไหนอะไรยังไงนะครับที่
ครับพระองค์ดำเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย เป็น พระที่ นำมาจากกรุงเทพมหานครนะครับก็มีพระ
ครับ
องค์หนึ่งนะครับ ท่านนิมิตเห็นว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม อ๋อ
ท่านมาถามผมถึงบ้านนะครับ ตอนนั้น
ค่ะ
ผมเป็นสบตอยู่นะครับ ท่านก็ว่า มาถามว่า ท่านอบต สถานที่ตรงนี้มีสิ่งแบบนี้หรือไม่คือรอยพุทธบาท ผมบอกว่ามี ท่านอยู่กรุงเทพนะครับ ท่านนิมิตเห็นนะครับ
อืม
ท่านก็เลยเข้ามาตอนแรกเข้ามาพอมาปุ๊บผมก็พามาตรงนี้ พอมาถึงปุ๊บท่านบอกว่าใช่ อันนี้แหละที่ไปนิมิตเห็นอยู่ที่กรุงเทพ
อืม ค่ะ
ท่านก็เลยจัดทำผ้าป่าเพื่ออัญเชิญพระองค์ดำมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะครับ จากนั้นก็ทางชุมชนนะครับ ร่วมกันจัดผ้าป่าเพื่อสร้างบันไดขึ้นนะครับ ก็ทำบันไดเสร็จนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ อาจจะสร้าง ศาลาให้พระองค์ท่านนะครับที่ ได้สร้างไว้แล้วแต่มีความชำรุด นะครับ ผุพังตาม
อ๋อ กาลเวลา
กาลเวลานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลย ผมเองได้ตั้งใจนะครับ ที่จะสร้างศาลาหลังใหม่ ให้กับท่านตรงนี้แล้วก็ เพื่อท่านผู้ใจบุญใจกุศลนะครับ ได้ขึ้นมา กราบไหว้สักการะขอพรครับ จึงได้สร้างตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะเวลา ฝนเวลานั้นก็จะได้หลบฝนเนาะพี่เนาะ
ครับอันนี้ก็คือสะดวกสบายเวลามาแล้วก็สามารถกันแดดกันฝนได้ครับผม
ครับธูปเทียนก็จะได้ไม่เปียกเนาะ
ใช่ครับ
ครับโดยเฉพาะเบื้องต้นนี้ก็คือถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับเจ้าภาพอาจจะลงมาแล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงด้วยนะผู้ใหญ่นะ
ใช่ครับ ก็เสร็จก็จะทำพิธีบวงสรวงนะครับ เชิญเจ้าภาพที่มาร่วมทำบุญนะครับ ได้มาร่วมกันทำพิธีบวงสรวงตรงนี้ด้วย
ครับ เดี๋ยววันไหนก็จะได้แจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับคิดว่าประมาณกี่วันท่านผู้ใหญ่จะเสร็จตอนนี้
อีกประมาณสัก อาทิตย์กว่า
จะเร่งทำให้เสร็จ
เสร็จ ครับผม ก่อนสิ้นเดือนนะครับ
อ๋อก่อนสิ้นเดือน
ครับผม
ครับนี่ครับคุณผู้ชมนะครับปู่องค์ดำอยู่ในก็คุยได้เนาะอยู่เนิน400แล้วก็อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านหลายกิโลนะ
ครับ 12 กิโลนะ
12 กิโล
12กิโลก็คือเขตชายแดนนะเนาะ
ครับผม เขตชายแดนครับ
แล้วก็คุยได้นะ <laughs> ที่มองเห็นไปก็คือทาง
ติดชายแดนไทยกัมพูชาครับ
กัมพูชาเลยนะครับมองเห็นไปทะลุเลยนะครับ
ครับผม
ก็นะร่วมบุญด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ก็สามารถร่วมช่วยได้นะครับค่า นุช channel กับมณี channel นะที่มาวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็สามารถ ใส่เบอร์โทรได้เลยนะครับ แล้วก็บางทีก็อาจจะโอนเงินมาช่วยค่าบวงสรวงนะครับบวงสรวงเนาะอาจจะมีผล
ค่ะ แล้วก็ทำบุญนะ
ได้ครับ
ไม้บ้าง
เนาะค่ะทำบุญด้วยนะคะ
ที่ทำ
คนละกิโล 2 กิโลไม่
ท่านผู้ชม
ครับ
ต้องเยอะครับ
ได้ครับ
บางทีก็100ซื้อกิโลนึงเนี่ยก็ได้นะครับ
จ้ะ
เราไม่ต้องใช้เยอะ
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะทำบุญด้วยกัน
นะรวมด้วยช่วยกันนะครับ
อ่า
ก็รวมกับชาวบ้านด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อโอเคครับถ้าทางผู้ใหญ่โทรมาหาผู้ใหญ่ก็ได้เบอร์โทรผู้ใหญ่เลยก็ได้
ครับ ของผม095นะครับ 3239831ครับผู้ใหญ่เงินครับผม
ครับสูตรอะไรนะผู้ใหญ่อีกรอบนะ
จ้ะ
095 323 9831ครับ
ครับอันนี้คือผู้ใหญ่เงินนะครับทาง
ค่ะ
ครับ
ทิศพันธ์ก็โทรมาได้นะครับ0887968241 0887968241ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้รับ <laughs> โทรมานะครับติดงานเยอะสีดำ
ตรงนี้ครับงูใหญ่มากเนี่ยผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเห็น
ใช่เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
พอดีตอนนั้นมา3 คนนะครับรองประธานสภาแม่บ้านเขาแล้วก็ผม
ครับ
มานั่งขอตรงนี้ขอมานั่งขอเสร็จแล้วไปนั่งตรงนั้น ทางรองประธานสภาก็บอกว่า วันนี้ก็ขอ ปู่ให้ เลขให้ชัด ยังไงถ้าไม่เห็นตัวเลขก็เห็นเป็นตัว ก็พูดสักครู่ก็เห็นงูตัวใหญ่นะครับมาจากฝั่งนู้นสีดำประมาณ
มาเป็นตัวจริงๆ
3 เมตรกว่า
3 เมตรกว่าโอ้มาเป็นตัวเลย
ครับ เป็นตัวก็มาตรงนี้ เลยมาตรงนี้แล้วครับผมนั่งอยู่ตรงนี้พอถึงปุ๊บเขาเงยหน้ามองผม
อืม
ผมก็พูดบอกรองสภาว่า81 81แล้วก็แม่บ้านเขาก็บอกแม่บ้านรองประธานสภาก็ว่า81ผู้ใหญ่เลขล่างเลขล่างเขาก็บอกงี้
อืม
อยู่ข้างล่าง
ครับ
อยู่ข้างล่าง
พออยู่ข้างล่างทีนี้พอ เลื่อยไปถึงตรงนู้นนะครับแล้วก็รองประธานสภาก็ลงไปนู้นเห็นเข้าตรงนู้นนะครับ แล้วก็หาย
มีรูไหมคะ
แล้วก็ไม่มีรูไม่มีอะไรนะครับ
รูไม่มีเลย
อ๋อไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
พูดเลยคนลุกเลยเนี่ย
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็งวดนั้น ก็ 81จริงๆเลขล่างจริงๆครับก็
ค่ะช่วงนั้นเนาะ
แม่บ้านของรองประธานสภาเขาก็ได้500เขาซื้อ500คูณ500
โอ
พี่ได้เท่า
้
ผม
ไหร่คะ
100คูณ1,000ผมได้1,100
โอ้ได้ตั้ง1,000เนาะ
ได้เยอะนะตอนนั้นนะ
จ้ะได้เยอะอยู่
ได้1,100แล้วก็ เลขบนอีกก็ได้ประมาณ1,500งวดนั้น
โอ้ค่ะ
ครับ
เยอะมากๆเลย
แล้วก็มาตรงกับงวดนี้เหมือนกันงวดนี้ก็คือมาเลยเห็นเลย
ครับ งวดนี้ มาเห็นตรงนั้นเลยครับผมเข้าไปรูปแล้วก็ทาง ช่องบาวทีเขาถ่
ค่ะ
จ้ะ
ายไปก็เห็นเลขขึ้นมาเลย
อืม
คือ 75
อืม
อืม
เสร็จแล้วก็ทางบาวทีเขาลงไปเอาธูป เสียงทายผมก็อธิษฐานก็ว่า ถ้าเลขจะออกยังไงก็ขอให้ หลวงพ่อท่านช่วยบอกด้วยเขาไปจุดตรงเนี้ยพอจุดมาปุ๊บก็เลขออกมาก็คือ875ตรงกับตัวนั้น
875 เนาะ
ตัวเดียวกันเนาะตัวเดียวกันจ้ะ
ตัวเดียวกัน แต่ว่าต้องรอดูเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงอัญเชิญเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14วังบาดาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะเราจะทำพิธีบวงสรวงอีกครั้งหนึ่งว่าจะเลขจะเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ
ครับ ครับผม
เพราะอาจจะทำก่อนหวยออกเนาะ
ครับก็ประมาณก่อน
พอทำก่อนใช่ไหมคะ
เสร็จตัวนี้ก็ประมาณก่อนสิ้นเดือนก็จะ
ทำ
ทำพิธี
ครับทำ
อืม
ครับ
พิธี
ก็จะ นิมนต์หลวงพ่อ
บางทีถ้านิมนต์หลวงพ่อ ท่านมหาเขตมาได้ไม่ก็ท่านมาเพราะว่าท่าน
ท่านมหาเขตมาเป็น
มีบารมีนะ
ใช่ครับ
จ้ะ
ครับสูงก็จะได้ทั้งพระด้วย
เพราะว่าท่านเป็นผู้ทำจัดผ้าป่ามานี้คือท่าน
พราหมณ์ด้วย มหาเขตใช่ไหมโอ
ครับ
อ๋อ
้นี่คนลุกท่านต้องมาแน่นอนครับ
ครับ เพราะฉะนั้น
อืม
อันนี้เสร็จก็จะนิมนต์ท่านมาทำพิธี
ค่ะ
บวงสรวง
คือไม่อยากให้ FC ในเรื่องของงมงายเยอะให้ด้านพุทธศาสนาที่แท้จริงเนาะ
ครับ ครับ
ก็อาจจะมีพระมาทำบ้างนะด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องงมงายนะครับนี่คือปู่องค์ดำนะครับคือพระพุทธรูปที่เห็นตรงนี้นะครับครับ โอ้ ยังอยู่บ่นี่
ยังดำๆอยู่ครับแต่
แต่มองไม่ชัด
ไม่ชัดเหมือนวันนั้น
วันนั้นชัดเลย
ฝนตกเนาะ
ชัดมาก
วันนั้นชัดเลย
เพราะว่าฝนตกหมด
ครับเหมือนเขียนไปเลยนะ
ฝนตก
ให้ดูชัดๆนี่รอยพระพุทธบาท ให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่คุณผู้ชมนะครับ
เตียงทมผ้านะ
อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะไม้ยันบ่ครับเนี่ย
ไม้เท้า
ไม้เท้าเนาะ
จะยืนแบบนี้นะครับตอนนี้
อ๋อ
ไม้เท้าไปไม้เท้า
อืมอันนี้คือนูนขึ้น
นูนขึ้น
ครับยืนขึ้น
อันนี้คือเหยียบได้เต็มเต็ม
คือ
อืม
นี่นะคะไม่ได้เต็ม
คิดว่าไม่น่ามีใครจะสร้างได้นะแบบนี้ยากไม่มี
ไม่มีครับไม่มีตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาเลยครับนี่
โอ้
พ่อมีแต่ปู่ก็บอกก็เลยท่านพามาดู นะครับ
เป็นเรื่องน่าศรัทธา